อะไร
ยันวิกฤต
คุยต้องคุยกันเอง คุยกันเองคือ
ใบพัดหัวหัวทองเหรอ
ฮะ
ใบพัดหัวทอง
อันนี้ใบพัดนักกีฬาหน่อยครับ เปิดเปิดเห็นนักกีฬาเลย ไม่งั้นไม่เห็นไหม
โอเคครับได้ครับ ได้เลยครับ
เอ๊ะเขาบอกเข้ามาได้ครับแต่
อาเจี๊ยบอยู่อยู่หลังใบพัดเลยโอเค โอเค
ใครช่วยถือเลยดิ สลับกันนะครับโอเค โอเคครับ ลองกันนะ
อาจารย์เสียบหน่อยก็โอเค
มองเลยครับมองถือป้ายเออมองว่า
เราก็คงจัดให้มีมากขึ้นนะนะ
ครับในการการแข่งขันครับเราได้คว้าแชมป์เอเชียมาแล้วก็รองแชมป์โลกรองแชมป์สมัครเล่นโลกมาสำหรับมิ้งแล้วก็
ครับ
ใบพัดเองครับเราจะสนับสนุนต่อไปยังไงกับวงการสอยคิวผู้หญิง
ครับในครั้งนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางทางคุณใบพัดศรีราชานะครับและน้องมิ้งสระบุรี ส่วนทางใบพัดศรีราชานี้เนี่ยก็ได้แชมป์เอเชียมาแล้วก็มิ้งสระบุรีก็ได้ ลองสมัครเล่นโลกนะครับในเที่ยวนี้ที่ประเทศกาตาร์ส่วนเมื่อเดือนที่แล้วนี้เนี่ยมิ้งสระบุรีก็ได้แชมป์ British Open แล้วก็ World World Women แชมเปี้ยนชิพมานะครับ ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในระดับโลกเลย ส่วนการสนับสนุนนักกีฬานะครับ ทางสมาคมนี่เนี่ยก็สนับสนุนมาโดยตลอด อย่างเช่นครั้งนี้นะครับ ทางสมาคมก็ส่งไปทั้งหมดประมาณ สิบ กว่าคน ค่าใช้จ่ายตั๋วเครื่องบินที่พัก เบี้ยเลี้ยงทุกอย่างทางสมาคม ก็จัดการให้หมดทุกอย่าง โดยสมาคมก็ได้รับการสนับสนุนจากทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยด้วย และขอบคุณทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาด้วยครับ
ครับจะสนับสนุนกันในในประเทศไทยครับเพราะว่ารายการแข่งขันก็ไม่ได้มีเยอะมากมายครับ
ครับในประเทศไทยนะครับ ในอดีตนี่เนี่ย ชิงแชมป์ผู้หญิงนี่เนี่ยเราก็ไม่มีเลย เราเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ เราก็มีการจัดแข่งขันระดับประเทศไทยมาโดยตลอด หลังจากที่ ผมเข้ามาก็จัดให้มีการแข่งขันมาโดยตลอด และเราก็จะมีแมตช์ของผู้หญิง จะพยายามจัดให้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนผู้หญิงนี่เนี่ยก็สามารถที่จะไปแข่งกับระดับมืออาชีพของผู้ชายได้ด้วย แล้วเราถือว่าการพัฒนาของทางผู้หญิงและผู้ชายเนี่ยพัฒนาขึ้นมาถือว่าสูงในระดับที่เราพอใจมากครับ
ไปครับ ได้แชมป์เอเชียครับเป็นไงบ้างครับกับการที่ต้องแข่งกันเองแล้วก็ สนุกเกอร์ไทยเนี่ยไปประสบความสำเร็จในเวทีและเอเชียด้วยครับมองว่าไงบ้าง
ก็อย่างแรกเลยต้อง ต้องเขาเรียกว่าตามคาดค่ะที่ประเทศไทยเราได้ชิงกันเอง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ไทยเราก็ได้แชมป์กันอยู่แล้วนะคะ ก็ถามว่าตื่นเต้นไหมที่ได้แข่งกับเพื่อนก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก็เป็นแชมป์แรกของของ ของคนไทยที่ผู้หญิงจะได้แชมป์เอเชียค่ะ
ครับหนูมองว่าไงกับแผนแผนการของหนูในในในรายการต่อๆไป
ก็จะโฟกัสแค่รายการต่อรายการค่ะ ก็จะทำให้เต็มที่ทุกๆรายการค่ะ
ครับมีมีไปแข่งที่ไหนครับ
เดี๋ยวจะมีไปเอ่อไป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 แข่งที่อังกฤษค่ะ แล้วก็อาจจะต้องเดินทางไปเก็บตัวก่อน ปลายเดือนนี้ค่ะ
อ่ามิ้งครับไปทั้งสองคนนี้ไปพร้อมกันไหมครับ
เอ่ออาจจะไปกันคนละเมืองค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ แต่ว่าน่าจะบินไล่เลี่ยกันค่ะ
ครับมิ้งมิ้งเองมีคือไม่ได้เล่นเล่นอาชีพแล้วเป้าหมายต่อไปยังไงบ้างอะคือได้ยังไม่ได้แชมป์คือตั้งเป้าว่าเราไม่ได้แชมป์สมัครเล่นทำไมไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ก็ยังเป็นรองอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอ่อถ้ามีโอกาสได้ได้เล่นอีกก็ก็หวังว่า แต่ว่าตอนนี้ก็ต้องไปโฟกัสที่เอ่อที่จะไปแข่ง main tour ค่ะ
ครับเมื่อไหร่ครับ
เอ่อเริ่มฤดูกาลช่วงมิมิถุนากรกฎาค่ะ
ตอนนี้กลับมาทั้งสองคนต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างเช่นไปถ้าไปอังกฤษครับ
ก็แค่ฝึกซ้อมทุกๆวันเหมือนเดิมค่ะ ก็ซ้อมเขาซ้อมทุกวัน
มิ้งจะทำอะไร
วันไหน
แล้วไปแข่งแข่งแข่งกัน
สำเร็จที่เราได้เห็นตรงนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับก็จริงๆแล้วมันเป็นเป็นนโยบายของท่านผู้ก่อตั้งของมหาวิทยาลัยนะครับ คือท่านอาจารย์ประชุมรัตนเพียรนะครับที่ มีนโยบายเรื่องของการดูแลนักกีฬาที่รับใช้ชาตินะครับ ก็สืบ สืบสานมาถึง มาถึงรุ่นลูกก็คือท่านรองศาสตราจารย์ดรประเวศรัตนเพียรนะครับในการที่จะดูแลนักกีฬาที่รับใช้ประเทศชาติเหมือนกันแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยผมก็ทำงานอยู่ในระดับชาติในในอดีตที่ผ่านมานะครับก็ก็ได้รับการดูแลจากท่านผู้ก่อตั้งเหมือนกันนะครับในส่วนของการดูแลนักกีฬาตรงนี้เนี่ยเราก็มีทาง ฝ่ายกีฬาที่คอยดูแลให้การสนับสนุนในเรื่องของการเรียนแล้วก็ ดูแลในเรื่องของการไปแข่งขันอย่างเงี้ยนะครับก็เพื่อเพื่ออย่างน้อยๆเนี่ยในระหว่างที่เขาเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ยก็ได้เรียนหนังสือด้วยแล้วก็สำเร็จทางการด้านการศึกษาด้วยครับ
หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะมีแข่งเดินทางแข่งขันอีกหลายรายการค่ะมีอะไรฝากถึงน้องในการดูแลตัวหรือเรื่องไม่ต้องห่วงเรื่องการเรียนอะไรฝาก
ครับก็เรื่องนี้ตัวนักกีฬาเขารู้อยู่แล้วเพราะเรามีการพูดคุยกันตลอดมีคนติดตามดูแลตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เตรียมตัวเรื่องการแข่งขันเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติแล้วก็กีฬาที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่นะครับให้มีชื่อเสียงแล้วก็พัฒนาเพื่อเพื่อเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างให้รุ่นน้องที่ มีความสนใจที่อยากจะสานต่อโดยเฉพาะกีฬาสนุกเกอร์ซึ่งซึ่งเราเราก็รู้อยู่แล้วว่า เป็นกีฬาที่แบบ สุ่มเสี่ยงในเรื่องของจากการพนันก็ดีหรือจะอะไรก็ดีนะครับก็ทางสมาคมก็ทราบข่าวว่าทางสมาคมก็พยายามที่จะผลักดันให้ให้เป็นเป็นกีฬาที่สู่สากลในเรื่องของไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการพนันนี่ครับครับผม
ให้ได้ได้ออกคืนนี้ทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวออกคืนนี้
ขอบคุณครับ
มายังไง
สวัสดีครับ
อ่ะ
หน่อยนึง
เอาละ
นะครับน้องโอเคครับ